วันนี้เราจะมาสอน การประกอบ Airbike ตัวนี้กันนะครับ งั้นเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะครับ อย่างแรกที่ต้องทำนะครับ ใส่ฐานของ Airbike ก่อนนะครับ ตัวนี้จะใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ไขน็อตตัวนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับ สวมเข้าไปก่อนครับ ตามด้วยน็อตสี่ตัวและแหวนนะครับ พอเราไขด้วยมือเสร็จแล้วนะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมนะครับ ช่วยไขให้แน่นครับ พอเราไขน็อตเสร็จแล้วนะครับ ตามด้วยยาง รองฐานนะครับ ใส่สองฝั่งนะครับ พอเราใส่ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับ เรามาใส่ฐานฝั่งนี้นะครับ ตามด้วยประแจเบอร์สิบสามนะครับ ไขน็อตตัวนี้ออกมา สวมเข้าไปเลยครับ แล้วตามด้วยใส่แหวนก่อนนะครับ แล้วตามด้วยน็อตครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสามช่วยไขให้แน่นนะครับ โอเคเรียบร้อยครับงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เรามาใส่ ตัวปั่นกันนะครับ หมุนตัวนี้ออกก่อนนะครับ หมุนน็อตตัวเมียออกก่อน วางไว้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้ปกติมันจะมียางหุ้มอยู่นะครับให้ดึงออกด้วยนะครับ เครื่องหันไปทางนี้ครับมันจะมีตัว R กับตัว L ตัว L จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับตัว R จะอยู่ฝั่งขวา อันนี้เรามาใส่ตัว R ก่อนนะครับ ให้หมุนไปทางหน้าเครื่องนะครับเนี่ยหมุนเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องแน่นมากครับไม่ต้องแน่นมาก แล้วก็ใส่ตัวเมียตัวนี้ครับฝั่งนี้ แค่นี้ครับ ด้วยตัว L เลยนะครับ ตัว L ตัวปั่นจักรยานนะครับ ไขออกมาก่อนไขตัวเมียออกมาก่อนนะครับ ตัว L จะดูง่ายๆเลยนะครับใต้ใต้ตัวปั่นนะครับที่จะเป็นตัว L อยู่นะครับหรือว่าดูตรงหัวน็อตก็ได้นะครับตัว L ใส่ไปนะครับ หมุนไปทางหน้าเครื่องเหมือนกัน อ่ะหมดแน่นแล้วเราใส่ตัวเมียตามเลยครับ เราใช้ประแจ สองอันนะครับตัวนี้เบอร์สิบห้านะครับไขไปแล้วตัวที่เรามีให้นะครับ ไขไปสองฝั่งโอเคเรามาเริ่มใส่ตัวนี้กันก่อนนะครับตัวเล็กนะครับสองตัวเนาะสองตัวใส่ข้างๆนะครับตรงนี้ ใส่สองฝั่งนะครับ ใช้ประแจหกเหลี่ยมช่วยขันนะครับ ต่อด้วยตัวนี้นะครับ คลายน็อตตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้ ตัวเมียคลายออกมานะครับ ใส่ไปเลยครับ เรามาดูตัวรูกลางนะครับรูกลางตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราเพิ่งคลายน็อตออกเราล็อกไว้ก่อนเลยครับ แล้วเราเอาประแจไขนะครับ ซากุไรนะครับ พอเราล็อกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราคลายตัวนี้ออกอีกทีครับ แล้วเราใส่นะครับ แขนนะครับตัวแฮนด์นะครับจะมีตัว L อยู่ตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นตัว L ใส่ไปเลยครับ แล้วล็อกด้วย แหวนที่ถอดออกเมื่อกี้ครับใส่แหวน ตามด้วยแหวนรองเล็ก ตามด้วยน็อตตัวเมียนะครับ ถ้ามันยังไม่แน่น เอาตัวนี้ช่วยไขได้ครับ ต่อด้วยฝั่งขวานะครับจะเป็นตัว R นะครับนี่เขาจะบอก พักไว้ใส่เหมือนเดิมครับ แหวนนำครับ แล้วก็แหวนรองเล็ก แล้วก็น็อตตัวเมียครับ หรือเรามีประแจตัวนี้ของเรานะครับ ใช้เบอร์สิบสามครับช่วยไขให้แน่น พอเสร็จแล้วนะครับ หงายตัวนี้ขึ้นมา ขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็น เหล็ก ตัวล็อกแฮนด์กับ ตัวปั่นจักรยานครับ เราใส่น็อตถอดน็อตตัวนี้ออกมาครับ น็อตตัวเมียตัวนี้ออกมาพร้อมแหวน ใส่ เราใส่ตัวนี้ไปก่อนครับ พอใส่แล้วใช่ไหมครับ ใส่กับตัวนี้อีกทีครับ นี่แล้วเราเอาตัวนี้มาเกี่ยวไว้ แล้วเราก็ใส่แหวน ใส่แหวนนะครับแล้วก็ใส่น็อตตัวเมีย หรือว่าถ้าไขไม่ได้ ต้องใช้ตัวนี้ล็อกนะครับ น็อตหกเอ้ยกุญแจหกเหลี่ยม ล็อกไปเลย แล้วก็ไขครับ ล็อกไว้แล้วเราก็ไขหกเหลี่ยมเอา ไขแน่นครับ แน่นแล้วนะครับเรามาดูตัวนี้ครับตัวนี้นะครับการล็อกนะครับเราสวมเข้าไปก่อนแล้วดัน ดันเข้าไปให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราเอาตัวล็อกตัวนี้มาครับ นี่คันก็ไม่ขยับแล้วครับ ทำอย่างนี้สองฝั่งเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวใส่ตรงนี้ก่อนครับเราใส่ตรงนี้เสร็จแล้วเรามาล็อกตรงนี้ก่อนเป็นตัวยางนะครับสวมเข้าไปเฉยๆเลย สองฝั่งเลยนะครับ แค่สวมเข้าไปเฉยๆครับ นะต่อไปนะครับเรามาใส่เบาะครับถอดน็อตตัวนี้ออกมา แล้วตัวนี้ครับสวมไป สวมไปแล้วนะครับใส่แหวน ใส่แหวนเสร็จแล้วตามด้วยตัวเมียครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสามช่วยไขนะครับ ที่เราไขตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะมีอยู่เจ็ดระดับนะครับปรับเบาะ ใส่เลยครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ เสียบไปตรงรูก่อนนะครับเสียบไปตรงรูแล้วไขเข้าไปอย่างนี้ครับ ครับเรามาใส่ตัวล่างก่อนนะครับตัวล่างคานข้างล่างนี่นะครับไม่ใช่ตัวแฮนด์นะครับ ใส่แค่นี้ครับแล้วก็ ตัวนี้ครับจะเป็นตัวผู้เสียบเข้าหาตัวเมียพวกนี้นะครับ